สบายดีทุกคนมื้อนี้สาวนุชพาทุกคนมาเที่ยวมาเล่นน้ำ
เดี๋ยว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 
สบายดีสบายดีทุกคนเด้อมื้อนี้สาวนุชอ่ากำลังเดินทางเนาะออกจากอุดรเพื่อจะไปอำเภอหนองหานนั่นเองทุกคนเนาะ เพราะว่ามื้อนี้แฟนนุชเพิ่นจะไปเบิ่งงานเนาะแต่ว่าสาวนุชอ่าสิไปกับเราเนาะเพราะว่าเป็นบ้านของหมู่นุชเองหั้นนะมื้อนี้ก็เลยอยากไปกับเพิ่นเนาะอยู่อ่าอำเภอหนองหานนั่นเองทุกคน อันนี้ก็คือแยกอ่า หนองหานเนาะที่เราจะเดินทางไปอ่าโรง โรงงานเนาะของเพื่อนแฟนสาวนุชเองทุกคน พี่เขามีโรงงานน้ำแข็งเนาะทุกคนมื้อนี้เราก็เลยสิไปอ่าพอดีเครื่องมันมีปัญหาเราก็เลยอ่าสิไปเบิ่งเครื่องให้เพิ่นเนาะซึ่งบ้านสาวนุชหั้นนะเอิ้นว่าอ่าโรงงานน้ำก้อนนั่นเองเนาะพี่น้อง แต่ว่าอยู่เมืองไทยเพิ่นว่าโรงงานน้ำแข็งเนาะแต่ว่าบ้านสาวนุชเอิ้นว่าอ่าโรงงานน้ำก้อนนั่นเองเด้อจ้า เพิ่นบอกให้แฟนสาวนุชไปเบิ่งให้เนาะเนื่องจากอ่าเครื่องมันมีปัญหาเนาะ โดยตอนนี้เราก็เดินทางใกล้สิฮอดโรงงานของอ้ายเพิ่นแล้วเนาะมื้อนี้ก็เลยถือโอกาสมาเที่ยวอำเภอหนองหานเลยทุกคน ตอนนี้เราก็ขับรถจากอุดรธานีเนาะมาฮอดอ่าโรงงานเนาะประมาณ สี่สิบห้า กิโลทุกคนไกลเดะแต่ว่าเราก็เดินทางมาฮอดแล้ว มื้อนี้เนาะก็เลยถือโอกาสพาอ้ายโนโน่มาเล่นกับอ่าหมู่เนาะมาเล่นน้ำเนาะซึ่งเป็นอ่าลูกของหมู่นุชเองเนาะทุกคนนี่เล่นน้ำกันสนุกสนาน
คืออะไร
พี่ไอเป็นไรลูก
เป็นอะไร อะไร
ดูดิฉันทำอะไรดีเลย โอ้โหทำกันเป็น ดูนี่กัน
ทำอะไรอยู่ ทำอะไรกันครับ ทำอะไรกันครับ
ดีอยู่อายุ
โอ้ตียุงมียุงด้วยเหรอ โอ้ยุงเยอะเปล่า เอาคนละอันเอาคนละอันโอเค
บ้าเบา
โอ้สีฟ้าหรือเปล่าเนาะ
อันนี้เสียน้ำอันนี้เสียยัง
ยังไม่เสีย จะเปิดไหม
กินได้ค่ะ
เปิดแล้วพ่อเปิดให้
คนมื้อนี้สาวนุชพาทุกคนมาเที่ยวมาเล่นน้ำเอื้อยหักเนาะเพิ่นก็เลยเฮ็ดอ่าแจ่วฮ้อนสู่กินทุกคนแต่แซ่บบ่ มากินข้าวนำกันเด้อ เนื้อเส้น ผัก แล้วก็อันนี้ก็เนื้อเด้อ เห็นไหม มามากินข้าวแลงนำกันเด้อ มื้อนี้เราจะกินแจ่วฮ้อนกันเนาะ มี หลายแนวเลยทุกคน มากินข้าวนำกันเด้อ ตียุง ไม้ตียุง ไม้ตียุง เออ เออกลัวเหรอกลัว โอเคทำเบาๆนะคะ เนื้อเด้อทุกคน นุ่มๆ อืม โอเค ใช่
ตาจัดให้ครับ อันนี้ไม่ได้ฟอกเลย
ไม่กินเยอะจังอ่ะ ทำไมไม่เน้นผักอ่ะ
โอ้ผักอาจารย์มันเยอะอยู่นี่ละ ไม่ใช่น้อยๆนะ มีมีกระบวยเหลือทุกอย่างไหม
โดยสำหรับมื้อนี้เนาะ นุชมณีก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบใจเนาะเอื้อยเพิ่นที่เลี้ยงอ่าแจ่วฮ้อนในมื้อนี้เด้อ
อร่อยไหม
ขอขอบใจหลายๆ บ๊ายบายทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกเด้อ